みんな、渦巻き naruto が帰ってきたぞ。
โห โอ้โหเชโดท่าก็มา skill ก็เปลี่ยนผมก็เหลืองอุ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหเท่เท่จนกูไม่อยากเล่นนะความหล่อมันโน้นหนึ่ง นี่ไงยืนรวยๆได้ไหมยืนแบบรวยๆ skin อะ บอมมันต้องมาสอง มันต้องปล่อยพลังลูกบอลเกนกิดูดิ ภาพอย่างคม ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีสองคนวะเอ้ยสตันแล้วครับผมโอ้แล้วมาแล้วจังหวะนี้แล้วไงต่อ ว้าวเกือบกูตายเกือบกูตายเกือบกูตาย ยาฮู เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยไอเมชั่ว อะไรเนี่ยเอ้า ไม่ได้กินกูหรอก โอ้ยแล้วเล่นยังไงต่อครับผมแล้วเปิดมาโอ้โหแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไงต่อเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยแจ็คเอ้ยกูไปผิดทาง โอ้ โอ้ เฮ้ยหยุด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  หยุดหยุดมึงหยุด มึงหยุดกูจุกอยู่มึงหยุดมึงอย่า ช่วยด้วยคารี
สวยจัดครับ
เพลงต้องมาว่ะเอาใหม่นะ เพลงต้องมาบอกผมด้วย กอดไหลแล้วครับหนอนมานี่ดิ มานี่ดิ ไป นี่ครับผมแอบในป่า แอบในป่า
หงอคงเขมร
มาหงอคงเขมรใส่ก่อน หงอคงเขมร ไป ไป วู้ฮู้ วู้ฮู้เอ้า ไปใช้เบิร์ดอ่ะบ่ได้จักตัว โอ้กูเป็นสุดๆนี่ จบจบจบ ว้าว พลังหัวเหลือง กูเท่ เฮ้ยเมื่อย เหนื่อย
เลนนำเดลน้าเผา
นี่ไง โอ้พลัง MVP เดือดเดือดเดือดโอ้ เฮ้ยจูมันแอคอาร์ตว่ะ เฮ้ยจูมันแอคอาร์ต